ทำยังไงดีอะ Bonjour welcome back to my channel. <laughs> Bonjour <laughs> Bonjour welcome back to my channel นะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาไปเที่ยวฝรั่งเศสกัน ก็ this is my first time going to France ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ See ya. อืมอืมอร่อยมาก
ไข่ อืม อร่อยเนาะ
นี่นะคะเราก็รับกระเป๋ากันยังคะ
รับกันแล้วแต่ว่ากระเป๋าพ่อกับแม่ยังไม่มา
กระเป๋าของพวกเรานะคะ ที่แบบ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีมาอีก เดี๋ยวเราก็จะไปอืมไปรูปกันต่อ Good morning นะคะทุกคน
Good morning.
ก็คือตอนนี้นะคะเรา skip มาอีกวันหนึ่งแล้วเพราะแบบเมื่อวานมันแบบมันมันวุ่นวายมาก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา vlog ใส่รองเท้ายากที่สุดในโลกนะคะ เอิมนึกว่ารองเท้าบัลเล่ต์ไม่มีใครเอาเรนโค้ทมา
Bonjour ตอนนี้นะคะพวกเราก็ขึ้นรถขึ้นมาแล้วนะคะ เรากำลังจะไป Honfleur ก็คือตอนนี้เราแวะซูเปอร์กันอยู่นะคะ ก็แบบเอ่มอาจจะซื้อขนม Oh my god มันคืออะไรก็ไม่รู้มันเยอะมากอะมันเป็นดังๆที่เขาบอกว่าแบบรสอบเชยหรือสักอย่างหนึงอยากจะซื้อไปลองดูนะคะแบบเป็นน้ำเปล่าของเขานะคะ ก็แบบ <laughs> มีแต่น้ำแร่เอออยากกิน Monster แต่ว่าไม่มี Monster สีชมพูเอ่อ Oh my god เป็นไอติม Haribo แบบ push up ขึ้นมาคือน่ารักมาก ที่ตอนนี้นะคะเราซื้อนี้มาด้วย Bonjour มีสองอันนี้มารีวิวขั้นนะคะ Haribo รสชาเอมที่เป็นคนบอกว่ามันไม่อร่อยนะคะ
<laughs> ก็เลยอยากลองพิสูจน์ว่ามันไม่อร่อยหรืออร่อย
<laughs> ใช่
Smart like that. What does it smell like?
กากากาอ่า
ใครเขาจะกินวะ
ก็ตอนนี้นะคะพวกเราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่า
ข้าวเหมือนเดิมทุกมื้อ
นี่แล้วก็กำลัง
คุณจะนึกว่าเราเป็นคนญี่ปุ่นเมื่อกี้เขาใส่เสื้อโกคูอยู่
คือเรากำลังจะซื้อเป็นเอ่มสามคนนะคะก็แปดยูโรคือเท่าไหร่ ไม่รู้เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงนี้ <laughs> จะขึ้นไว้ตรงนี้
ตรงนี้
อยากขึ้นชั้นสองอะเนาะ
นะคะ พวกเราได้มาแล้วนะคะ ได้
Honfleur
สาม ticket แล้วอากิ
Hot Pink
ระ
So Lady Gaga So Julia โอ้ใช่ได้เป็นวิดีโอ
Thank you.
ทุกคนค่ะนี่คือคนช้างนั่งช้างนะคะ
หมุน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 
Oh yeah.
โอ้ยไม่หมื่นเม็กซี่ this is รสคุกกี้นะคะ อืม
พยายามแล้วแต่มันไม่ยิบยูเพราะมันแบบมันเบลอ
อร่อยมากเลย นี่ได้ไอติมแล้วนะคะ ของเราเป็นรสเอ่อ passion fruit กับคุกกี้นะคะ ของยูเป็นรส
ของของเราเป็นรสคุกกี้
แล้ววานิลาซุปนะคะ
มันมันแตกต่างจากไทย
มันหวานกว่านี้หน่อย แล้วมันก็แบบกลิ่นวานิลาแรงกว่า
ร้านขาย Slurpee นะคะ เป็น like slushy แบบหลากสี
ได้ด้วยเนาะ
食べてみたい食べてみたいですか
食べ食べてみたいですか？
ทุกคนมันน่ากินมาก you มีรส Smurf ด้วยอากิระรส Smurf กล้องไอเออพวกเราได้เอ่อ slushies มาแล้วก็ได้
โคคาโคล่า
Bubble Gum Tropical Blue
โคคาโคล่ามอนสเตอร์
Monster High
ครับ
Good morning นะคะทุกคนก็คืออันนี้ข้ามมาวันที่
สาม
แล้วนะคะเรากำลังจะนั่งรถไฟไปที่ไปที่
เซอร์แมท
สวิต
สวิตเซอร์แลนด์
สวัสดีค่ะทุกคนก็คือตอนนี้เราก็วาร์ปเข้ามาในห้องที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะ ก็คือไม่ได้ถ่ายเลย เพราะว่าลืมนะคะเราแล้วค่ะก็เรา skip กันมาที่ day นี่ day อะไรแล้วอะ
Four
day four แล้วนะคะ เราอยู่ยังอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่นะคะตอนวันนี้จริงๆเรามีมันแบบไปปีนเขา not ปีนเขา I mean แบบ
แบบไปขึ้นเขา
ขึ้นเขาไหนคนนี้ทำอะไรคะ
ขี่จักรยานครับ
ไปเช่ามาเหรอ
ไปเช่ามา
ขอขี่ด้วยได้ไหมแต่ขี่ไม่เป็น
ขี่ไม่เป็น
นี่เรามาเติมขวดน้ำของเรากับน้ำ
โอ้ my god กินกันไหม มีเป็นแบบดูไบช็อกโกแลตด้วยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะซื้อไปลองดูสักอันหนึ่ง ก็ตอนนี้พวกเรากำลังเอ่มจะเดินไป McDonald's Vintage McDonald's ที่เรากำลังจะไป
โอ้
นี่
look มันเป็นแก้วน้ำน่ารักอะ
พวกเราได้แบบเมนูที่เราสั่งมากันเยอะมากแล้วนะคะ
ก็มี ว้าว
เป็น limited time ด้วย
อู้
โอ้ย
<laughs> We're upside down.
Try the original first.
ได้
อืม
Mm.
สองสามอืม
อืม
อ้าวมันแตกต่างกันนะก็พวกเรามาแวะร้านเอ่มเครปส์กับไอติมนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
หรอ
อืมของสั่ง Bonjour เรา skip กันมาที่ day five แล้วนะคะ ก็คือเรา teleport กลับมาที่ Paris แล้ว <laughs> เราก็จะไปออกไปหาข้าวกินนะคะ แล้วก็ไปเดินซื้อของนิดๆหน่อยๆ
รู้สึกว่า vlog นี้เรามีแต่กินข้าว
ใช่ทุกคนถ้าเกิดทุกคนย้อนดูจริงๆ คือเรากินแบบ <laughs> เรากินอย่างเดียวเลยนะคะ
ตัวนี้
ไม่ aesthetic เลยมากินหมดแล้วเนี่ย
It's a mechanism.
เรารู้สึกว่าอร่อยไหม
Thank you. You know.
ให้พ่อ
อืมโอเคทุกคนก็คือตอนนี้นะคะ เราก็กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ทุกตอนนี้เป็นเวลาแบบสี่ทุ่มหนึ่งนาที แต่ว่าทุกคนดูท้องฟ้าที่แบบสว่างขนาดนี้ Welcome to day six วันนี้นะคะเราก็จะมาดิสนีย์แลนด์กันแบบทั้งวันเลยนะคะ
Welcome to day
No tiene la cámara. Ah, está ahí. Oh, what this the GoPro? What number this?
เออ this is not GoPro.
Incredible.
This is uh D J I Osmo Pocket three.
Osmo.
Yeah, this is it's
Wow.
it's so good.
This one is like more
Wow.
Yeah.
This is Chinese?
convenient to travel with.
What? Chinese? Yeah, Japan? Chinese? Chinese? What the fuck?
ของจีนหรือของญี่ปุ่น
Um,
Um uh
mm, uh, all, all in, in Amazon buy the, where buy this?
Um, I bought it in Thailand. So
Ah, Thailand. Oh, Thailand.
yeah, it's Osmo.
Osmo, Osmo.
Oh yes, yes, yes.
Okay. Thank you very much.
Yes, no problem. ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ของการมาดิสนีย์แลนด์ก็คือการซื้อ prop นี่มันร้านน่ารักแบบนี้ แบบก็ตอนนี้นะคะ ก็ซื้อเครื่องหอมมาเรียบร้อยก็แบบเป็นมินนี่อันนี้กับน้องสัตว์เลี้ยงเอลซ่านะคะ กับมิกกี้นอน
ใช่ part สองค่อยมาลุยกัน
ก็ โอ้มันก็เสียงดังมากทุกคนได้ยินเราไหม คือตอนนี้นะคะ แบบออกมาจาก Small World แล้วกำลังแบบแวะซื้อของกินแล้วก็ส่วนเราก็แบบ จะไปซื้อเอ่อ strawberry apple candy สักอย่างหนึ่งที่แบบเห็นร้านแบบน่ากินมากก็เลยคิดว่า จะไปซื้อดูนะคะ เขาห่อทิชชู่ให้แบบนี้เลย แล้วก็แพงมากเลย คือสองไม้นี่คือแบบสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทอะ
ใส่หนึ่งชั้นก็พอมั้ง
ตอนนี้นะคะพวกพวกเรากำลังเดินไปที่อืมสตูดิโอเข้ามาแล้วนะคะ ก็มีประมาณ
แต่คราวที่แล้วเรามาปาร์คนี้ก่อน
เดี๋ยวค่ะ ทุกคนเห็นเครื่องเล่นอันนั้นไหมคะ คือมันคือเครื่องเล่นที่เราอยากเล่นที่สุดในดิสนีย์ทั้งหมด แต่พอเราเดินไปหามัน เขาก็บอกว่า closed คือเขาปิดใส่หน้าเรา ก็คือเราอดเล่น